สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเจี๊ยบก็จะมาอธิบายให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับกาแฟที่เจี๊ยบดื่มเป็นประจำทุกวันนะคะ ก็คือได้แก่กาแฟโอลีฟนะคะ ดื่มเป็นประจำเลยนะคะ ก็มาประมาณ 3 เดือนนะคะ 2-3 เดือนยังไม่ถึง 3 นะคะ แล้วรูปร่างเราเปลี่ยนไปนะคะ จากรอบเอวเนี่ยมีขนาด 30 นิ้วนะคะ ปัจจุบันนี้ก็เหลือแค่ 27 นิ้วนะ ทีนี้ในสรรพคุณของสารสกัดที่อยู่ในกาแฟโอลีฟอะค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกเลยที่จะเอามาพูดในคลิปนี้ก็คือถั่วขาวนะคะ ถั่วขาวเนี่ย เนาะหลายท่านก็เข้าใจกันดีอยู่แล้วค่ะว่าถั่วขาวเป็นโปรตีนนะคะ จากพืชนะ ก็คือจะมีโปรตีน มีวิตามินนะคะ เกลือแร่นะคะ แล้วยังเป็นเขาเรียกว่ามีใยอาหารนะ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถจะขับถ่ายได้ดีด้วยนะ และเสร็จแล้วเนี่ยสาเหตุที่หลายๆคนนะคะ ทำไม กินข้าวเยอะนะ กินแป้งเยอะเนาะ กินคาร์โบไฮเดรตเยอะแล้วอ้วนนะคะ ก็เพราะว่า 1 ค่ะ ระบบการทำงานการเผาผลาญของร่างกายไม่ดี 2 ไม่มีการออกกำลังกายนะคะ คือขี้เกียจออกกำลังกายนะคะ เจี๊ยบก็เป็นคนหนึ่งที่ขี้เกียจออกกำลังกายนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ ในถั่วขาวอะค่ะ เขาจะมีสารตัวหนึ่งนะ ที่ชื่อว่า อะไรนะ ฟาซิโอลามีนนะคะ ที่เป็นตัวยับยั้งการทำงานของ เอนไซม์ตัวหนึ่ง เอนไซม์ตัวนี้ค่ะ ที่มันจะ ไปเปลี่ยนแป้งนะคะ ให้เป็นน้ำตาล แล้วน้ำตาลถึงจะดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าการเผาผลาญไม่ดีก็จะกลายเป็นไขมัน แล้วก็สะสมอยู่ในร่างกายนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยในถั่วขาวค่ะ มันจึงมีสารตัวนี้แหละค่ะ ที่ชื่อว่าฟาซิโอลามีน ที่จะไปยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า อัลฟาแอมิเลสนะคะอะมิเลส อะมิเลส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนก็แล้วแต่จะออกเสียงนะคะ ก็ประมาณนี้นะ นั่นค่ะ มันก็จึงทำให้เราเนี่ยค่ะ ไอสารที่เรียกว่าฟาซิโอลามีนเนี่ยค่ะ พอมันไปยับยั้งการทำงานของ ไอตัวเอนไซม์ตัวนี้นะคะ มันจึงทำให้เราเนี่ยไม่มีน้ำตาลนะคะ ก็คือหมายถึงว่าน้ำตาลมันมีน้อยมากแล้วอะค่ะ แล้วมันก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนไปเป็นไขมันได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันน้อยไง มันก็จึงทำให้เราเนี่ยสามารถจะบล็อกแป้งบล็อกหุ่นของเราเนี่ยให้กลับมามีรูปร่างที่ดีได้นะคะ แล้วก็นะคะในคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเอาสารสกัดอีกตัวที่2นะคะ มาพูดให้ฟังว่า มีอะไรอีกบ้างนะคะ ไว้ติดตามในคลิปต่อไปนะคะ ฝาก โอลีฟนะคะ ไว้ดูแลสุขภาพดูแลหุ่นรูปร่างของคุณด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ